นี่คือวิธีการใส่ชุดของอีหลาแล้วก็ทุกๆคนนะคะ ที่มีชุดเป็นหมู่แบบนี้นะคะ เราก็จะใส่ประมาณนี้นะคะ วันนี้เราตั้งหมอนเพราะว่าอีหลาจะขึ้นทาง วันนี้มาในชุดสีม่วง วันนี้ความสวยงาม หัวจรดเท้าจากแม่มากกี้นะคะคนเดิม วันนี้ใส่มงกุฎใหม่นะคะจาก ป้าโยโย่นะคะ ทั้งสองมงกุฎเลยนะคะ เป็นของคุณป้าโยโย่ของอีหลาอาอายนะคะ น้องโยโย่นะคะขอบคุณมากมายที่รักและเอ็นดูอีหลา พี่จ๋า น้องจ๋า ช่วยกันดูแลกันนะคะ แผนกเตรียมไม้ใช่ไหมคะในแต่ละวัน เตรียมไม้ในแต่ละวัน ดูแลน้องนะคะ เตรียมไม้ เล่น TikTok กับแม่มากกี้ค่ะ พอใจ ไปค่ะ มามามามีถือให้กระเป๋ามาดาม เราช่วยคุณมาดามน้อยนะคะ วันนี้ เธอมาในชุดสีม่วงมงกุฎใหม่ ห้อยหน้าอย่างสวยตั้งหมอนแล้วก็ปิ่นสวยงามนะคะกระเป๋าเขาไม่ให้ถือค่ะกระเป๋าเงินล้านเขาให้จับมือมา เราถึงที่แล้ว
โอ้ยน้องพี่น้องวัด
เอ้า
วัดจะไหนจะเอามา
ที่เราเดินทางที่ภาคส่วนนะครับแต่ได้แต่ว่าเนาะ เอามาปลูกหัวว่าจะของย่างออกไปซะประกาศสามเทื่อ
ทำเองก็ได้เออพี่แม็กชานทำเองก็ได้จ้า
จัดงานนะครับเพื่อความหวังเสียงบอกว่าพงศธรครับอยากให้พี่น้องมีส่วนร่วมในการทำบุญครับ
ทำเองเลยจ้ะกดลงมาเลยลูก
เองนะครับบางส่วนศิลปินบางส่วนครับออกไปแค่จากตุปัจจัยจากพี่จากน้องนะครับผมพี่น้อง
ยังไม่ถึงเวลา
ครับพี่น้องเลยนะครับบาทหนึ่ง2 บาท20 บาท100 บาท1,000 บาทแล้วก็ศรัทธาจากพี่จาก
วันนี้เราจะมาในชุดสีม่วงไปแล้วนะคะ
พี่น้องนะพี่น้องสักอย่างก็เป็นตาแพงนะครับ จะหลายครับผม เอาช่วงนี้เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาครับนำพาแฟนๆมาพบกับนางเอกน้อยเสียงตะสะออนไหลอะอายสกุณาพรครับ เดี๋ยวพบกันอีกรอบนึงครับผม
จำความได้บ่ มีน้อยๆคนดื้อของเฮีย ที่เคยว่าว่าใหญ่มาอยากเป็นนักร้อง ที่ดินฟ้าเพิ่นได้ยินเสียงใจเขา สอนจังมาโจกมาจอง